ผู้ชายแบบไหนที่ไม่ควรคบให้เสียเวลาชีวิต ข้อ 1 ผู้ชายที่แคร์คนอื่นมากกว่าคนใกล้ตัว ผู้ชายแบบนี้นะคะ ปากเขาอาจจะบอกว่าเขารักคุณนะเขาห่วงใยคุณนะ แต่เขาไม่ได้แคร์คุณเลยนะคะ อย่างเช่น เวลาที่คุณแนะนำอะไรเขาต่างๆ นานาเนี่ยไอเดียต่างๆ ความคิดเห็นต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้แคร์ความคิดเห็นของคุณเลยนะคะ และก็ไม่ได้เอานำมาปฏิบัติใช้เลย แต่เวลาที่เพื่อนเขาแนะนำอะไรต่างๆเนี่ยเขารีบกระตือรือร้นนะคะ เพราะว่าเขาแคร์เพื่อนเขามากนะคะ ผู้ชายแบบนี้แคร์คนอื่นนะคะ ไม่แคร์คุณเลยแม้กระทั่งเป็นคนรัก คนใกล้ตัว เมื่อคุณคบกับผู้ชายแบบนี้ไป รับรองคุณจะรู้สึกว่าคุณเสียดายเวลาเสียดายเวลาชีวิตแน่นอนนะคะ ข้อ 2 ผู้ชายที่สนใจแค่เรื่องบนเตียงเท่านั้น ผู้ชายแบบนี้นะคะ ให้คุณสังเกตเลยนะคะว่า เวลาที่เขาอยากมาหาคุณเรื่องบนเตียงเนี่ยเขาจะพูดหวานๆพูดคำต่างๆ นานาที่จะทำให้คุณเนี่ยตายใจ และเวลาที่เขาทำกิจกรรมบนเตียงกับคุณเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ แต่เวลาที่ปกติที่คุณอยากเจอเขาไปดินเนอร์ไปเที่ยวนะคะ คุณจะกลายคนแปลกหน้าไปสำหรับเขาทันที คุณเป็นคนที่ไม่มีตัวตนสำหรับเขาทันที ไม่มีสถานะอะไรเลยที่จะแบบว่าที่เขาจะให้คุณแบบเช่นแบบแฟนนะคะ ดังนั้นผู้ชายแบบนี้นะคะคบไปแล้วเนี่ยชีวิตตกต่ำย่ำแย่แน่นอน ไม่ควรคบให้เสียเวลาชีวิตนะคะ ข้อ 3 ผู้ชายที่ทำตัวเป็นเด็กนะคะ ไม่มีอนาคต ผู้ชายแบบนี้นะคะ จะทำตัวแบบว่าไร้สาระไปวันๆไม่วางแผนอนาคตเลยว่าเฮ้ยจะสร้างอนาคตยังไงนะ ที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยมั่นคงนะคะ ผู้ชายแบบนี้จะไม่เอาเวลาเนี่ยไปพัฒนาตัวเองนะคะ จะเอาเวลาไปทำตัวไร้สาระ อย่างเช่น เล่นเกมไปวันๆไม่หารายได้อะไรเลย เมื่อคุณคบกับผู้ชายแบบนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะดิ่งลงเหวแน่นอนนะคะ และก็จะจมย่ำอยู่กับที่นะคะ ไม่ไปไหนมาไหนเลย ดังนั้นถ้าคุณคบกับผู้ชายแบบนี้รับรองว่าชีวิตของคุณนะคะ ไม่มีความสุขแล้วก็เสียดายเวลาชีวิตแน่นอน ข้อ 4 นะคะ ผู้ชายที่คบซ้อนนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายที่มีเจ้าของแล้ว เมื่อคุณคบกับผู้ชายแบบนี้นะคะ เขาอาจจะโกหกคุณว่าเขาไม่มีแฟนนู่นนี่นั่นอยู่ในสถานะที่แบบว่าซับซ้อนนะคะ แยกกันอยู่ แต่จริงๆแล้วนะคะ ผู้ชายแบบนี้ไม่ได้หย่าร้างนะคะ เขาคบคุณเนี่ยเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างเท่านั้นเองนะคะ เมื่อคุณรู้ว่าคุณคบกับผู้ชายที่มีเจ้าของแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นมือที่ 3 คุณต้องรีบออกจากผู้ชายคนนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ถ้าคุณฝืนคบต่อไปรับรองว่าชีวิตของคุณเนี่ยตกต่ำแน่นอน สังคมประณามแน่นอนนะคะ ข้อ 5 ผู้ชายที่เขาไม่ได้ทำดีกับคนรอบตัวคุณเลย ผู้ชายแบบนี้เขาจะทำดีแค่กับคุณเท่านั้น อย่างเช่น เวลาที่เขาไปเจอครอบครัวคุณนะคะเขาก็จะแสดงมารยาทกิริยามารยาทที่ไม่ดีกับครอบครัวคุณไม่ได้ใส่ใจสนใจครอบครัวเลย เขาสนใจแค่คุณเท่านั้น ในสังคมไทยเรานะคะ การที่ เรามีครอบครัวเนี่ยคนรักของเราก็ต้องดีแล้วก็ใส่ใจกับคนในครอบครัวเราด้วยนะคะถึงจะเป็นความรักที่ดีความรักที่สามารถไปกันรอดได้แต่ถ้าผู้ชายคนไหนที่เขาไม่สนใจไม่เอาใจใส่ครอบครัวคุณเลยเนี่ยรับรองว่าชีวิตคู่ของคุณเนี่ยพังแน่นอนคบกันมาแล้วเนี่ยเสียเวลาแน่นอนนะคะและนี่ก็คือ ผู้ชายแบบไหนที่คุณไม่ควรที่จะคบให้เสียเวลาชีวิตด้วยคบไปแล้วชีวิตตกต่ำย่ำแย่มีแต่เสียน้ำตาเสียความรู้สึกนะคะแน่นอนถ้าคุณเนี่ยเคยกับคบผู้ชายแบบไหนนะคะตามที่คุณนุชกล่าวมาเนี่ยก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ